เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับผ่อนอยู่เดือนละประมาณ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะครับ มาถึงอีกหนึ่งคันที่จะมา present Toyota Altis ปี สองพันสิบสี่ นะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก จี เหมือนกันนะ คันนี้ ปีเดียวกัน สเปคเดียวกันนะครับ แต่ราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ความสวยงามอาอยู่ที่เลขไมล์นะคันนี้จะเลขไมล์น้อยกว่านะครับ ราคาจะแพงกว่า หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ถือว่าคุณชอบแบบไหนเอาไป แต่ถือบอกเลยว่าคุ้มทั้งคู่ ก็ด้านหน้าครับกระจังหน้านะครับ ก็เหมือนเดิมเลยตามสไตล์ปี สองพันสิบสี่ นะครับ กระจังหน้าโครเมียมนะครับ กระจังหน้าโครเมียมโลโก้โตต้าชัดเจนนะครับ เบ้าไฟเป็นสีโคมดำนะครับ แม็กก็เป็นแม็กเดิม standard นะครับ ขอบ สิบหก นะครับ แม็กเดิม standard ขอบ สิบหก นะครับ ยาง สองศูนย์ห้า นะครับ แก้ง ห้าสิบห้า ห้าสิบห้า นะ ค่อนข้างขับนิ่ม feeling ดีนะ ยางสเปคนี้นะครับ ด้านข้างนะครับ ตรงนี้ก็นะ Dual วี วี ที ไอ แล้วนะครับ ตรงนี้ ไฟเลี้ยวมุมกระจกเหมือนกันนะ สีของกระจกมองข้างก็สีเดียวกับตัวรถนะครับ ขอบยางโครเมียมนะครับ เหมือนกันประตูสี่บานนะครับ จะมีในส่วนของด้านล่างนะ ถ้ามีขอบโครเมียมบนล่างจะอยู่ในรถของคลาสแคมรี่นะมือเปิดประตูก็เป็นเหมือนกันนะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ แล้วก็มี belt คาดกลางนะครับในส่วนนี้นะครับก็เป็นโครเมียมนะครับ เป็นโครเมียมนะ สังเกตดีๆนะบางคนบอกสีอาจจะกลมกลืนกันมองไม่ค่อยชัดนะ ขอโทษทีนะครับเขาให้มานะครับ ความหรูหราในส่วนนี้มาในส่วนไฟท้ายกันบ้างนะครับ ตามสไตล์ของรถปี สองพันสิบสี่ ของค่ายโตต้าครับก็จะมีครีบนะครับ มีครีบหางปลาขึ้นมานะครับ ตรงนี้ในส่วนนี้นะครับ อาจจะเป็น aerodynamic ของเขาที่เขาดีไซน์ขึ้นมานะ ก็เพิ่มความโฉบเฉี่ยวของตัวรถด้วย เป็นไฟแดงทับทิมนะครับ โครเมียมตรงกลางนะครับ สวยใส สวยใสชัดเจนนะครับ ตรงนี้ไฟใสกริบเลยนะ belt กลางโครเมียมด้านหลังชัดเจน เดี๋ยวคราวนี้ขออนุญาตเปิดกระโปรงหลังสักนิดหนึ่ง พื้นที่การใช้สอยนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ ก็สามารถนะ ทูมองว่ากระเป๋าเดินทางใบใหญ่นะสองใบสบายๆครับ แล้วก็เหลือพื้นที่การใช้สอย สามารถใส่เป้ได้อีกสองสามใบนะ ถ้าใส่กันแบบเต็มๆแน่นๆเลยนะอ่ะดูใต้ใต้กระโปรงหลังกันบ้างนะครับ ก็ลักษณะของสีเดิมนะ จะต้องเป็นสีด้านนะครับ ไม่ไม่ไม่ใช่สีมันวาวเหมือนตัว body ด้านนอกนะครับ จุดเม็ดรูเม็ดอาร์คทุกอย่างตรงเป๊ะไม่มีแกะนะครับ เนี่ยเดิมสนิทนะครับ แผงกันความร้อนนะครับ กิฟเกิบไม่มีหลุดนะครับ อยู่ในท่าเดิมนะครับ ตรงที่เป็นชิ้นไฟเบอร์นะครับ ของกันชนหลังก็สีสวยนะ ยังเล่นเกล็ดเม็ดมุกขึ้นสีนะครับ สู้สู้แสงสู้แดดนะครับ ตรงนี้ชัดเจนเลย พามาชมภายในกันต่อ สังเกตนะครับ ที่ฟิล์มนะส่องเข้ามานะ ฟิล์มมาประมาณเบอร์ หกสิบ น่าจะเป็น หกสิบ ประหลอดนะ ส่องเข้ามาไม่เห็นคนด้านใน แต่พอมาอยู่ด้านในเดี๋ยวจะพาไปชม พอมาอยู่ด้านในนะ ส่องเข้าไปเนี่ยคนนั่งด้านในค่อนข้างสบายนะครับ ค่อนข้างโปร่งแสงนะ มองข้างนอกเข้ามา คุณจะรู้เลยว่านะครับ คันนี้มันมีความโปร่งมองเข้ามองจากข้างนอกเข้ามาจะมีความเป็นส่วนตัวสูงนะ แต่พอเราอยู่ด้านในปุ๊บ เรามองออกไปเนี่ย มันใสนะครับ คอนโซลเข้ามาตูก็ใสสะอาดชัดเจนนะครับ ดำคือดำสนิทนะครับ ครีมคือครีมสะอาดนะครับ metallic คือ metallic นะครับ ไม่มีรอยแมวขูดแมวข่วนอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีรอยเล็บมือนะครับ ไม่มีรอยใช้งานหนักนะครับ การันตีเลย คอนโซล กลางก็ลักษณะเดิมนะครับ สวยใสกงเก๊ก็ค่อนข้างใหญ่นะครับคอนโซลกลางกันต่อนะครับ ก็ลักษณะเดียวกันเนาะก็จะเป็นสีครีมนะครับ เป็นสีครีมนะครับ ตรงนี้เป็นสีครีมมาปุ๊บพอตรงนี้มาเป็นคาร์บอนนะครับ จะเป็นลายลักษณะของคาร์บอน Kevlar นะครับ สีแดงนะครับ เกียร์กงเกียร์นี่เหมือนกันเลยดีไซน์ก็จะเป็น สาม สีนะครับ เป็น metallic เงิน metallic นะครับดำ metallic นะครับ ขอบสุดท้ายของเขาจะเป็นโครเมียมนะครับ เพื่อรับกับคันเกียร์ในส่วนนี้นะคอนโซลกลางกันต่อก็ดำนะครับดำดำสนิทเลยนะเบาะนะครับก็จะเป็นเบาะสีครีมนะครับ เดินด้วยด้ายสีครีมนะ ก็ดูแลรักษาง่ายนะครับ เบาะในลักษณะนี้นะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับผ่อนอยู่เดือนละประมาณ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะครับ ในกรณีที่ฟรีดาวน์หรือต้องการจะผ่อนคุมยอดผ่อนนะครับ ผ่อนให้เหลือเดือนละ ห้าพัน บาท สี่พัน บาทนะครับ เดี๋ยวทูแนะนำให้นะครับ ในการวางดาวขึ้นไปมันก็จะลดในส่วนของค่างวดของแต่ละงวดลงไปนะ สะดวกแบบไหน สะดวกฟรีดาวน์นะครับ หรือจะสะดวกผ่อนสบาย บอกทูมา เดี๋ยวทูจัดให้นะครับผมไม่ต้องห่วงในส่วนนี้ฝ้าด้านบนก็จะเป็นสีครีมอ่อนๆนะครับ คล้ายๆสีเทานะ แต่ยังเป็นสีครีมอยู่นะครับ ก็ รองรับในส่วนของ ดีไซน์ที่มีความเป็นครีมๆเข้ามานะครับ รองรับกระเบาะที่เป็นสีครีมนะก็ match กันทั้งคันนะครับ two-tone เหมือนเดิมจะเป็นดำและครีมซะส่วนใหญ่นะครับสำหรับ Toyota Altis ปี สองพันสิบสี่ นะครับห้องโดยสารด้านหลังนะครับ ก็จะมาลักษณะเดิมนะครับ แผงประตู เป็นสีดำนะ แผงคอนโซลข้างประตูเป็นสีดำนะครับ เล่นสีครีมมาเล็กน้อยนะครับในส่วนของเบาะนะครับ belt ก็เป็น belt สีเดียวกับเบาะนะครับนี่นะครับเป็น belt สีครีมนะครับเบาะก็ สวยๆนะ ไม่มีเย็บเก็บงานดูแบบพร้อม ๆ กันเลย นะ ไม่มีเย็บเก็บงานนะครับ สังเกตได้นะครับ ได้ยังเป็นได้ลักษณะแนวเดิมนะครับสำหรับวันนี้นะครับกูและกฤษฎากู๊ดคาร์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ